มื้อนี้สาวฮ้องสิมาปิ้งหมากหอยนาเด้อ แล้วก็สิราดด้วยแจ่วปลาแดกแซ่บๆเนาะ เฮามาจี่หอยกินอยู่ท่ามกลางบรรยากาศหัวสวนเฮาสบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับฮ้องจาก Room ห้าห้าห้าคือเก่า มื้อนี้สาวฮ้องได้หอยมาหอยนาพี่น้อง หรือว่าไทยเกินหอยปังเนาะ หรือว่าทางบ้านสองเกินว่าหอย cherry แต่ว่าหอยนี่นะเพิ่นจะปอกออกเรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งสาวฮ้องซื้อเอาอยู่ตลาด ช่วงนี้ก็หอยโคตรหลายเลยอยู่ไร่อยู่นานะ มื้อก่อนก็ไปกินต้มหอยนำทีมงานโคกไซโดนโปรดักชั่นอยู่เนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป มื้อนี้สาวฮ้องสิมาปิ้งหมากหอยนาเด้อ แล้วก็สิราดด้วยแจ่วปลาแดกแซ่บๆเนาะ เฮามาจี่หอยกินอยู่ท่ามกลางบรรยากาศหัวสวนเฮา ถ้าพร้อมแล้วไปดังไฟกันเลย ไป ดังไฟทุกคนเอ้ย ลืมถือแนวขีดถ่านมา ใส่มือไปก่อนเนาะ อยู่หัวอยู่สวน ใส่ทุกอย่างเท่าที่มี ให้เกิดประโยชน์ที่สุด อืม ล่าสุดเนาะ มือเฮากับเป็นสีนี่ เดี๋ยวเฮาสิไปล้างมือเนาะ แล้วก็สิมาเฮ็ดการเสียบหอย ไป เนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดการเสียบหอยเลย โดยที่นี่คือมาหอยเฮา หอยหน้า หอย cherry เขาจะแกะตาออกเลยเด้อ ปกติมันสิมีตาอยู่นี่เนาะ แต่ว่าเขาแกะออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิมาเหน็บ เห็นเขาเจ้าขายอยู่ในอยู่ไทยเขาจะเสียบไม้ขายไม้ละบาท คักได้ค่ะ อ่า หอยหน่วยสุดท้ายเนาะ พอดีแล้วเรียบร้อย หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ นี่คือหอยเฮาสิเสียบไม้ไว้เรียบร้อยแล้วได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดไม้ เดี๋ยวเฮาถาไฟติดเนาะ แล้วเฮาก็สิทำการตำแจ่วเนาะ เพราะว่าตอนนี้เฮาบ่ฮู้ว่าไฟเฮาติดหรือบ่ เพราะว่าหนึ่งมาเลยก็ถ่านมันเปียก ก็เลยว่าย้านไฟมันบ่ทันติดง่าย เฮาก็ต้องมาตำแจ่วถาเลย ไป เดี๋ยวเฮาสิทำการตำแจ่วเลย ผักกระเทียม มื้อนี้ตำแจ่วปลาแดกเนาะ เฮ็ดแจ่วปลาแดก เฮ็ดน้ำปลาแดกราดเลย คือสิแซ่บ โอ้ สุดยอดเลยแหละ เอาเผ็ดๆโลด ให้มันแซ่บๆน้ำใจ เอาลงไปเลย ในน้ำตาลเฮา น่าจะเบิดนี่แหละน้ำตาล โอเค ทุกคน หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เนาะ เฮาตำแบบซ้ำหนึ่งก็พอ แล้วสิใส่ปลาแดกเขา อุ๊ย นี่คือปลาแดกเนาะ ลงไปเลย อือหือ แจ่วเฮามื้อนี้บอกได้เลยว่าโคตรแซ่บแล้วนะ น้ำปลาหน่อยนึง เอ๊ะแล้วก็เติมไปด้วยมะนาวเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าแจ่วสูตรนี้มันสิเป็นแจ่วสูตรแบบว่าส้ม เค็มเนาะแล้วก็บางเทื่อก็สิเติมน้ำตาลเติมอีกเนาะเป็นแจ่วส้มเค็มแล้วก็หวาน บ่มีฮอดน้ำ แจ่วเราแล้วแล้วทุกคนออกมากัน หน้าตาสีสันก็ประมาณนี้เนาะโคตรหอมเลยเดี๋ยวเราสิเอาหอยไปปิ้งเลยเนาะ ขออภัยในความเสียงดังเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าแถวๆเฮือนมันมีเขาเจ้าเป็นสร้างใหม่พี่น้องเขาเจ้า จะเหตุการณ์กบใหม่เนาะ ค่ะค่อนข้างจะสร้างเสียงรบกวนเนาะก็ขอโทษขออภัยนำนี่ว่าในกล่องเนาะค่ะตัวจริงจะสิซ้ำใดเนาะทุกคนเอ้ยไป บรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิมากินปิ้งหอยหลาดแจ่วปลาแดกแซ่บๆนำกันอดใจถ่ายอีกคราวหนึ่งเด้อ โอ้แต่แซ่บแท้หอมเว้ย หอมห่วยๆความจริงแล้วมันสุกแล้วใดเขาลวกแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรามาจี้เพิ่มความหอมให้มันซื่อๆ นี่ทุกคนสุกแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานเลยเนาะ หืมกลิ่น ค่อนข้างจะหอมได้นี่ นี่เดี๋ยวเรามาจัดจานงามๆนำกัน อ้าว เดี๋ยวเราสิมาเหตุการณ์ลาดเจียวลงไปเลยเนาะไป ปิ้งหอยเรา ลาดด้วยน้ำเจียวปลาแดกแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ โอ้โห ว้าวทุกคนแล้วแล้วเรามาชิมนำกันเนาะ ปิ้งหอยมาหอยหน้า ลาดเจียวปลาแดกมาเด้อ อืม แซ่บเว้ย อืมอันนี้ได้ได้ได้ อืม มันกลิ่นหอม มันหอม หอมต่างกับข้าวลวก อืม มันจะมีแบบกลิ่นหอม หอมของหอยที่เรามาจี่หั้นนะ เอกลักษณ์มันเลย แล้วก็บวกกับ <laughs> ความหยาบ หอยนาเนาะ เอกลักษณ์เพิ่นต้องหยาบอยู่แล้ว แต่ถือว่าเป็นอาหารนี่ เราไปเป็นกับแกล้มเนาะที่ดีเลยแหละ สมมุติว่ามีการซุมแซวอิหยังหั้นนะ เมนูนี้เป็นเมนูที่แนะนำเลย หลายคนก็สิใส่แจ่วส้มเนาะ บางคนก็สิเอาแจ่วปลาแดกคือสะฮ้อง แล้วแต่มักเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เรามากับแจ่วปลาแดกมันก็แซ่บมาอีกเลเวลหนึ่ง อืม เพราะว่าหอยมันสุกแล้ว เราซื้อมาแล้วเขาแกะเรียบร้อยเด้อ เรามาจี่น้อยเดียวนึงนะ คราวเดียวก็แล้ว อืม อืม โอ้ มาเด้อ อืม โคตรเผ็ดเลย เพราะว่าใส่หมากพริกหลายเนาะ แล้วก็แซ่บอีก ความแซ่บนี่ให้ประมาณแปดไปบ่ถึงกับสิบเนาะ เพราะว่าหักออกสองคะแนน สองคะแนนหั้นคือมันหยาบเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เราสิเอาเอาซุมนี้เอาไปให้เด็กน้อย เขาจะซิมเนาะ เขาจะเล่นอยู่หน้าบ้านนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย อืม ทุกคนเบิ่งไหม อืม